อยู่ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ที่จังหวัดสงขลาค่ะ เปิดตัวโรงพยาบาลสงขลาสาขาศูนย์ราชการ ยกระดับการแพทย์ให้มีประสิทธิภาพ ยกระดับการรักษาโดยคำนึงถึงผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง ที่หอประชุมจังหวัดสงขลา นายสมนึก พรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายแพทย์สวัสดิ์ อภิวัจนีวงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 12 นายแพทย์สงกรานต์ ไหมชุม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลา หัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วม แพทย์หญิงสุวิวรรณ นกหนู ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลาเผยว่า กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายยกระดับระบบการแพทย์ให้มีประสิทธิภาพ ครอบคลุม มีคุณภาพมากขึ้น ประชาชนได้รับความสะดวกขึ้นด้วยบริการพื้นฐานใกล้บ้าน ใกล้ที่ทำงาน จึงได้มีการขยายให้การรักษาและการพยาบาลที่มีคุณภาพระดับพรีเมียมที่เข้าถึงได้ โดยคำนึงถึงผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางค่ะ สำหรับคลินิกให้บริการตรวจโรคทั่วไป คลินิกตรวจโรคเฉพาะทาง แพทย์แผนไทยเพื่อสุขภาพ เจาะเลือดล่วงหน้าก่อนพบแพทย์ ตรวจสมรรถภาพการมองเห็นนะคะ หรือว่าการสปาตา ทั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับบริการที่เป็นเลิศ มีความสะดวกรวดเร็ว ลดระยะเวลารอคอย ลดการแออัดที่ต้องเข้าไปรับบริการที่โรงพยาบาลเมืองสงขลา และโรงพยาบาลสงขลาเกาะยอด้วยค่ะ ผู้ว่าราชการสงขลานะคะ ยังบอกอีกด้วยค่ะว่าโรงพยาบาลแห่งนี้จะเป็นอีกจุดบริการที่ดูแลพี่น้องประชาชนเข้าถึงได้สะดวก และมีประสิทธิภาพเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับศูนย์ราชการจังหวัดสงขลาอีกด้วยค่ะ